สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่าน สู่โรงเรียนมารีวิทยาค่ะ
Ladies and gentlemen, welcome to Mari Vitya School. โรงเรียนมารีวิทยาเป็นโรงเรียนเอกชนสายสามัญศึกษา สังกัดคณะรักกังเขนแห่งจันทบุรีครับ มารีวิทยา School is a private school. It is one of the lovers of the cross of the Chantaburi Schools.
โรงเรียนในสังกัดคณะราษฎรกางเขนแห่งจันทบุรี มีทั้งหมด เจ็ด โรงเรียนด้วยกันค่ะ Lovers of the Cross of Chanthaburi Schools, there are seven schools.
โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ จังหวัดจันทบุรี
โรงเรียนยอแซวิทยาท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี
โรงเรียนมารีวิทยา จังหวัดปราจีนบุรี
โรงเรียนมารดานุสรณ์จังหวัดตราด
โรงเรียนมารีวิทยาศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี
โรงเรียนมารีวิทยากบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี
และโรงเรียนรำแบพิทยาลัย จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนมารีวิทยาตั้งอยู่เลขที่ หกสิบหก ถนนแก้วพิจิตร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี มารีวิทยา School is located at sixty-six แก้วพิจิตร Road หน้าเมือง เมือง District ปราจีนบุรี
ที่นี่เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ It caters kindergarten one to three, primary one to six, to secondary six.
ปัจจุบัน ท่านซิสเตอร์ด็อกเตอร์อัชราสุพิบูลดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน Sister Doctor อัชราสุพิบูล is the director of the school.
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ครู หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน และนักการภารโรง ยี่สิบเก้า คนค่ะ This school year twenty fourteen to twenty fifteen, there are two thousand one hundred fifty-five students, one hundred sixty-four teachers, and twenty-nine staffs.
คุณธรรมนำการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองและสังคม เป็นปรัชญาของโรงเรียนเรา และทุกโรงเรียนในสังกัดคณะรักกังเขนแห่งจันทบุรีครับ The philosophy of the school: education through virtue for personal and social well-being.
โรงเรียนมารีวิทยาของเรา มีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสำนึกของการเป็นพลเมืองไทย ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ใส่ใจต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม มีความเป็นเลิศทางวิชาการ เทคโนโลยี และการใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสาร พัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพสู่มาตรฐานสากล มีทักษะชีวิตและดำรงตนได้อย่างมีความสุข Vision Mary Vitaya School aims to develop students to become a good person with morals, ethics, values, and a sense of being Thai citizens. Then thriving with a strategy of sufficient economy and concern about the society and environment. Moreover, achieving excellence in academic, technology, and the use of foreign languages for communication, becoming self-fulfilled with a world-class standard, and finally, having lifelong skills that will allow them to live in happiness.
ท่านสามารถสอบถามข้อมูลของทางโรงเรียนเพิ่มเติม ได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ หรือศึกษาเพิ่มเติมจากวารสารมารีแมกกาซีน For more information, contact the main office or check Marie Magazine.
Thank you for your attention.
ขอบคุณครับ
สำหรับความภาคภูมิใจหรือว่าความประทับใจกับรั้วชมพูขาวที่นี่นะครับ ก็คือน่าจะเป็นเรื่องการดูแลเอาใจใส่ของคุณครูนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องการเปิดโอกาสนะครับ สามารถให้เด็กทุกคนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็เปิดโอกาสได้ให้เด็กแสดงความสามารถของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับ ดูแลอบรมสั่งสอนเป็นอย่างดีนะครับ รักเสมือนลูกก็ขอขอบคุณคณะซิสเตอร์ แล้วก็คณะครูนะครับ ที่คอยอบรมสั่งสอนและให้ความช่วยเหลือผมมาตลอดนะครับทำให้ผมได้สำเร็จการศึกษา
ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาผมเข้ามาตั้งแต่ป สาม ก็คุณครูหลายๆคนได้สอนได้ให้ความรู้ผมทำให้ผมได้มีอนาคต หลังจากวันนี้ผมก็จะได้เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนมารีวิทยาครับ ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์
ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้พากเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้การงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
สร้างความจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง
สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง
ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแน่เฝ้าแน่นไม่ได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนว ทานอย่าง บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร